ที่มีเหรียญและต้องการขาย ป้านาจะให้ข้อมูลติดต่อถ้าเป็นแอป ฟ้านะคะก็จะมีตรงคอมเมนต์ป้านาจะให้นำบัตรให้เบอร์โทรให้ที่อยู่โน่นนี่นั่นนะคะแต่ถ้าเป็น เป็นแอปแดงป้านาก็จะมีลิงก์ให้อยู่ตรงหัวข้อคลิปเห็นหัวคลิปอะค่ะเห็นไหมคะป้านาจะมีลิงก์ให้ ลิงก์ไลน์นะคะเพิ่มมาได้เลยเพิ่มเพื่อนมาแล้วก็ถ่ายรูปชัดๆนะคะ ถ่ายรูปไม่ต้องถ่ายเป็นกองใหญ่ๆเพราะบางทีเป็นกองใหญ่ๆแล้วจะมองไม่เห็นไม่รู้ว่าเหรียญนั้นคือเหรียญอะไรนะคะเป็นถ้าเป็นกองใหญ่ถ่ายแบบเอ่อ เหรียญเดียวแล้วก็บอกจำนวนก็ได้ค่ะอย่างเงี้ย ถ่ายมาเหรียญเดียวด้านหน้าด้านหลังว่าอาจจะวางอย่างเงี้ยหัวก้อยแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ถ่ายมาเนี่ยวางคู่แบบนี้หัวก้อยแล้วก็ถ่ายมาแล้วก็บอกจำนวนก็ได้ค่ะว่ามีอยู่ห้าสิบเหรียญร้อยเหรียญอะไรเงี้ยได้ถ่ายมาเหรียญเดียวก็ได้แล้วบอกจำนวนเอานะคะ เพราะว่าถ้าถ่ายเป็นกองแบบนี้เลยนะกองรวมๆเลยหลายอย่างดูไม่ออกหลายคนค่ะถ่ายกองรวมออกมาแบบนี้แล้วก็บอกป้านาถว่าประเมินราคาให้หน่อยได้เท่าไหร่อันนี้ป้านาถไม่สามารถ ประเมินได้จริงๆค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยถ่ายกองรวมมาแบบนี้แล้วก็บอกว่าประเมินราคาให้หน่อยรับซื้อเท่าไหร่แล้ว ป้านาถไม่ตอบอ่ะป้านาถบอกว่าป้านาถประเมินไม่ได้ป้านาถดูไม่เป็นก็หาว่าป้านาถรับไม่จริง ก็นะ ก็ไม่รู้จะว่าไงรับจริงค่ะป้านาถรับจริงนะคะรับจริงจ่ายจริงนะคะของถึงโอนเงินทันทีส่งของมาของถึงโอนเงินทันทีมีหลายท่านบอกค่ะให้ อะไรอะให้ให้โอนเงินไปก่อนอันนี้ป้านาถไม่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 รับแน่นอนนะคะเพราะป้านาถ อยู่ในที่แจ้งมีตัวตนนะคะท่านเป็นใครอยู่ที่ไหนป้านาถก็ไม่รู้โอนไปแล้วจะยังไงก็ก็ไม่รู้คือตัดปัญหาไปเลยแหละไม่มีการโอนก่อนนะคะของถึงโอนเงินทันทีส่งของมาแบบนี้ของถึงโอนเงินทันทีนะคะเนี่ยค่ะเจ้านี้เขาก็ส่งมาแบบนี้ของถึงป้านาถก็เช็คโอ้โหป้านาถเช็คแบบนี้นะคะ เช็ค ของครบถูกต้องตามที่คุยกันเพราะว่าก่อนที่เขาส่งมาเนี่ยได้คุยกันแล้วนะคะได้คุยกันในแอปเขียวแล้วว่าเหรียญนี้นะรับเท่านี้นะเท่านี้นะ แล้วเขาก็ทำรายการมาเสร็จเรียบร้อยเลยเดี๋ยวไปให้ดูรายการว่าเขาทำมานะคะรายการเขาเขียนมาว่าเหรียญไหนจำนวนเท่าไหร่นี่ไง เขาเขียนจำนวนบาทมาด้วยเดี๋ยวปิดก่อนเขาเขียนจำนวนราคามาด้วยนะคะเห็นเห็นไหมคะ เจ็ดสิบปีเท่านี้หนึ่งร้อยบาทร้อยสิบบาทเจ็ดสิบบาทเพราะเขาคุยราคาตกลงกับป้านาถแล้วว่าป้านาถบอกราคาไปแล้วแล้วเขาก็เนี่ยทำราคาแล้วเขารู้เลยว่าของเขาที่เขาจะส่งมาได้ราคาเท่าไหร่ค่ะรวมเป็นเงินแล้วได้เท่าไหร่นะคะทำมานะคะแบบนี้แหละทุกคนนะคะทำมาแบบที่คนที่ทำมานะคะขอบคุณมากเลยที่ทำมาให้ป้านาถแบบนี้ค่ะ นะคะทุกคนทำทำรายละเอียดมาให้ให้ป้านาถเลยว่าอ่าเหรียญนี้นะมีห้าสิบเหรียญก็คิดเงินมาเลยห้าสิบบาท แล้วก็ท่านก็ว่างๆก็ถ้ามีโอกาสรวมเงินมาเลยก็ได้แล้วถ้าขาดตกยังไงก็เดี๋ยวก็คุยกันได้อีกทีนึงไม่ใช่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ตายตัวแบบนั้นไม่ใช่นะคะคุยกันได้ค่ะผิดถูกยังไงป้านาก็ต้องคุยอยู่แล้วเนาะ